สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาสองสูตรเทียบชนหลักสิบ บนนะครับซึ่งเป็นสองสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ แต่ว่าสองสูตรนี้งวดที่แล้วไม่ได้อยู่คู่กันนะครับอยู่คนละคู่ สูตรที่เอามาเทียบชนผิดนะครับของงวดที่แล้วสองสูตรนี้เข้ามางวดนี้จับมาคู่กันดูนะครับก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมานะครับจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แล้วก็จะจับคู่ให้หลักหน่วยนะครับที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้นะครับก็ หลักสิบนี้สองตัวนะครับหลักหน่วยก็ตัวเดียวจับคู่ก็สองคู่ชุดก็ลองมาพิจารณาดูนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม และในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับทั้งสองสูตรสถิติเทียบชนจากงวดที่ออกแปดหกห้า งวดแรกนี้ชนกันอยู่สองตัวนะครับหกกับห้า หลักสิบบนนะครับ เลขหกนะครับ ชนกันสามตัวเก้าห้าแปดนะครับเลขห้าเข้ามา ชนกันสามตัวห้าหนึ่งสี่นะครับออกหกสี่หก เลขสี่เข้ามา ชนกันหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับออกเก้าเจ็ดแปดเลขเจ็ดเข้ามา ชนกันหกกับเก้านะครับออกหกเก้าหก หลักสิบนะครับเลขเก้า ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับออกแปดเก้าแปด เลขเก้าเข้ามา ชนกันหนึ่งกับสี่นะครับออกหนึ่งสี่ห้า เลขสี่เข้ามา ชนกันที่เลขห้าตัวเดียวนะครับออกสองห้าสอง เลขห้าหลักสิบบนนะครับอันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ งวดที่แล้วไม่ได้อยู่คู่กันนะครับ งวดที่แล้วอยู่คู่กันก็จะชนกันที่เลขห้าตัวเดียวนะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ สูตรนี้ สถิตินะครับเทียบจนจากสูตรนี้นะครับเข้ามาจากงวดที่ออกแปดหกห้า เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับสูตรนี้เข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดติดที่ลงเห็นผลงานก็สองงวดล่าสุดนะครับ สิบหกกยและก็หนึ่งธันวาของงวดที่แล้วนะครับผลรางวัลที่ออก สองห้าสอง ของงวดที่แล้วลงเทียบชนกับอีกหนึ่งสูตรชนกันที่เลขแปดกับเลขเก้านะครับสูตรที่เอามาชนผิดนะครับ สูตรนี้เข้ามานะครับที่เลขห้า เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขห้า แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่สองก็เลขห้า บวกกันแล้วได้สิบห้านะครับ เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็น แปด หนึ่ง สี่ สิบหก ธันวาคมหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรนี้เข้ามาก่อนหนึ่งงวดนะครับสถิติเข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกแปดห้าสอง เป็นตัวเลข ห้าตัวนะครับสูตรนี้ สถิติก็ตามนี้งวดแรกที่ลงก็สิบหกกยนะครับแล้วก็หนึ่งธันวา ที่ผ่านมาก็สองงวดล่าสุดนะครับที่ลงที่เห็นผลงานนะครับ ของงวดที่แล้วกับรางวัลที่ออก สองห้าสอง หลักสิบนะครับ เลขห้าเข้ามา ของงวดที่แล้วนี่ลงเทียบชนกับอีกหนึ่งสูตรนี่ชนกันที่เลขสามเลขหกเลขเจ็ดนะครับผิดสูตรที่เอามาชนผิดนะครับ สูตรนี้เข้ามาเราก็เอามาเป็นแนวทางต่อนะครับสูตรไหนผิดเราก็พักไป ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักพันนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบล่างสองครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หลักพันก็คือเลขหนึ่งนะครับ สิบล่างเลขสอง แล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับเลขห้า หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ เอาตัวท้ายนะครับก็คือเลขศูนย์ ศูนย์นี้เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับห้าตัวก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบหก ธันวาคมหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ถ้าลองเอามาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ งวดแรกที่จับมาคู่กันนะครับ ตัวที่ชนนะครับก็ มีเลข หนึ่ง แล้วก็เลขสี่ ก็ชนกันอยู่สองตัวนะครับ ชนกันที่เลข หนึ่งกับเลขสี่ สิบหก ธันวาคมหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบ บนนะครับ ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับ กับหลักหน่วยที่ ลงให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ จับคู่นะครับหลักสิบ หนึ่งกับสี่ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้สองสูตรเทียบชน ของงวดที่แล้วเข้าตัวชนมานะครับก็คือเลขสองนะครับของงวดที่แล้ว วันนี้ชนกันที่เลขห้านะครับจะมาไม่มานะครับบางทีบางครั้งสูตรเก่าก็ใช่ว่าจะเข้าเสมอไปนะครับอาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ หลักหน่วยเลขห้าตัวเดียวนะครับจับคู่ก็ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า นะครับจะมาไม่มาท่านผู้ชมพิจารณาดูนะครับชุดแรกนะครับ จริงๆก็อยากให้ดูไปหลายๆสูตรแล้วค่อยมาวิเคราะห์ค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับ ภาพรวมของสูตรจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับเป็นชุดแรก ก็ลองไปวิเคราะห์กันดูนะครับใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ